ย้อยโอ้ เอาละท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีด้วยที่ผมลงคลิปช้านะครับ ก็ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปอะพอดีว่าเล่นแต่เพื่อน <laughs> เล่นแต่กับเพื่อนน่าหล่อเลย เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาด้วย วันนี้อยู่กับแบบจำชื่อไม่ได้ ต่อให้จำชื่อได้ก็อ่านชื่อไม่ออก เอ้ยร้องเลย แล้ววันนี้เขาอัปเดตฮาโลวีนนะทุกคน แต่ผมไม่ได้มารีวิวตัวละครฮาโลวีนนะเพราะผมกากเกินอ่ะ ข้างๆนี่กระจอกอ่ะ มีแค่ไอตัวแบบว่าระดับสุดโหดอ่ะ ไม่กี่ตัวเองนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวไอ้คู่หูสุดแค้น แค้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่มันฆ่าศัตรูมัน คือมันฆ่าพวกเด็ก <laughs> มันฆ่ากันนั่นแหละ <laughs> ยังไงมันสู้กันอะ ก็ไอ้ศอกตัวนี้มันได้มาจากการฆ่าบอสไอ้ข้างบนนะ ข้างบน ภูเขาอะ ก็วิธีทำก็ warp มาตรงนี้นะ นี่ warp มาตรงนี้เลย โลกเก่าอะ warp มาตรงโลกเก่าเฮ้ยดำเลย ตอนแรกจะแบบว่า ฟาร์มแบบนี้อยู่นะ แต่ว่าฟาร์มไปฟาร์มมาอยู่ดีๆก็สุดโหด แล้วเนี่ย ก็ ประมาณนี้แหละ ก็ตรงนี้มันจะเป็นที่เกิดนะที่เอาไว้ทำ quest อะอย่างเช่นไอ้พวกนี้มันจะมีทั้งไอ้ตัวที่ผมใช้อยู่เกิดกับไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นปีศาจนะ แล้วก็เป็นร่าง V1 อะ ทั้งสองตัวเลย จะเกิดแถวๆนี้แหละ ซึ่งมันเอาไว้ฟาร์มสำหรับผงเลย เอาไว้ฟาร์มไอ้พวกกล่อง god อะ กล่อง god หรือกล่อง อะไรก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้ เหมือนจำได้ว่า ไอ้พวก V2 drop กล่อง god ส่วนไอ้พวก V1 drop กล่องดำ แต่ไม่ใช่กล่อง dark นะ เพราะกล่อง dark แบบนี้มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกล่องยังไง น่าจะไม่มีด้วยซ้ำนะ ผมเคยสู้กับบอสทุกตัวในเกมนี้มาแล้ว มั้ง ก็สู้เกือบทุกตัวแหละเอาง่ายๆ เพราะไอ้บอสตรงนั้นมันผมกระจอกเกินอ่ะขี้เกียจสู้ ซึ่งผมมี skin ด้วยนะ skin ไอตัวนี้ร่าง V1 อ่ะ แต่ทำ V2 ไม่ได้เพราะว่า มันเป็นแค่ skin อ่ะ เอาไว้เฟี้ยวๆ ซึ่งก็ผมจะมารีวิว skill แหละ ซึ่งไอพวกฮาโลวีนเดี๋ยวผมเก็บตกเองนะ แล้วก็ไอที่เหลือนะ อย่างเช่นไอตรงต้นไม้ตรงนี้นะ ผมหาได้แน่นอนนะ คือผมรับ quest มันอยู่อะ รวมถึง be to be a star ด้วย แล้วก็ ruler awakening <laughs> ruler ไม่มีด้วยซ้ำอะ Great Mortal นี่ผมทำไปแล้วนะ แต่ผมต้องการหนังสือ แต่ว่าไม่ทันแล้วแหละ เพราะอีเวนต์มันหมดแล้ว ต่อไปก็อันนี้แหละ ที่เราต้องการอ่ะนะ ซึ่งก็ได้ง่ายอยู่นะ ลืมแล้วค่าตัวอะไรอ่ะ เพราะมันไม่บอกเรา แต่ว่าถ้าเราได้มันมาก็สนุกผมทำ quest ไอเกกแชทไปเสร็จแล้ว แต่ว่า เรียกง่ายคือผมทำ quest ทุกอย่างเสร็จยกเว้น quest อีเวนต์นะ เพราะว่าผมกากเกิน อย่างที่บอกอ่ะ ขี้ฟาร์ม โดยเฉพาะไอ้ quest ตรงนี้นะทำไม่เป็นนะ ไม่อะมันต้องมีไอ้ตัวนั้นก่อน ซึ่งโอ้โห มันหายากอยู่นะ อ่ะแหละ เริ่มรีวิวกันเลยบ่นมากพอเกินไปละ ก็ไอตัวนี้มันได้มาจากการฆ่าบอสนะ โดยที่เรารับภารกิจพวกสวรรค์นะไอตรงนางฟ้า ที่มันเป็นตัวนางฟ้าถือดาบอะเป็นร่าง V1 แต่แค่เป็น skin ซึ่งผมมีตัวมันแหละ <laughs> มันเป็นแค่ skin เฉยๆนะ damage ก็ ดาบ skill ดาบก็ damage 90นะ ก็เท่ากับหมัดเกกแชทเลยนะ ซึ่งแรงอยู่ สิ่งที่ดีคือมันตีไกล ตีกลางอ่ะ ตีกลาง มันก็แรง มันก็ ไกลอยู่นะ ก็ดีอยู่ ถ้าการตาของ ก็แบบนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่มัน ping ๆอะนะ แต่บางทีผมก็ฟันไม่โดนผมไม่เข้าใจทำไม ก็ skill มันมีแค่นี้แหละ skill ดาบนะ ต่อไปก็ Holy Flame นะ มันสุ่ม skill นะ ไอ้สุ่ม damage นะตัวเนี้ย เพราะมันติดไฟด้วย ติดไฟแบบพิเศษอะ ซึ่งเท่าที่ผมเห็นก็ น่าจะถึง200แหละ แต่ไม่ถึง อันนี้ไม่ถึง อันนี้ก็แค่194นะ มั้ง ก็ ลงคลิปนี้เสร็จก็อันนี้นะ อย่าลืมนะผมรีวิวแค่2ตัว อีกหลายตัวก็รอก่อนละกันนะพอดีว่าผมมันขี้เกียจ ถ้าไม่ใช่คู่หูผมก็จะไม่รีวิว2ตัวนะ map เนี่ย <laughs> มี map ให้รีวิวละไอ้น้อง ล้อเล่นนะทุกคน ผมมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย ก็ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่เป็นการฟันรอบๆ อันนี้เป็นการฟันปกติ แล้ว <laughs> Holy Flame กับ Best Excalibur Best Excalibur ต่อไป อะไรก็ไม่รู้ ไลท์ยังามิ โอ้เหมือนจริงด้วยฮะ จะทำ damage 194 คำนวณถูกเปล่าก็ไม่รู้ ผมได้เกรด4คณิตศาสตร์ล้อเล่น <laughs> ยิง จม skill ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่ damage เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะตัวนี้มันเลือดน้อย ก็ปิง หายตัวเลย เอาแหละ โห มันเกิดเยอะตรงนี้เยอะจังวะ ตรงนู้นก็มีนะ เอ้ย แล้วจะตีธรรมดาทำไมอ่ะ ก็ไอ้ skill นี้ก็ damage ก็จะไม่รู้อ่ะ มันน่าจะสุ่มแหละ เพราะว่ามันสุ่มอันนี้ด้วย แต่ว่าเท่าที่ผมโดนก็ เท่าที่ dummy ผมโดนก็ประมาณ110อ่ะ ซึ่ง110มันก็แรงอยู่นะ ก็แรงแหละ แต่มันแรงไม่เท่าไอ้ skill แรกไง ถึงแม้ cooldown มันจะเร็วกว่าก็ตามอ่ะ cooldown อันนี้มัน13 12วิอ่ะ แต่ cooldown อันนี้มัน ก็12วิ ก็โหดอยู่แหละทุกคนโหดอยู่โหดอยู่ ก็ skill มันก็จะเป็นการเหมือนชี้ไปข้างหน้าเอาดาบไปชี้ข้างหน้าแล้วก็ เสกลำแสงสุดโหดบรรลัยกันมาแล้วก็ติดไฟด้วยนะติดไฟแบบไม่ปกติด้วย เป็นติดไฟแบบสุดโหด แล้วเหมือนเปลี่ยนท่าตายของดัมมี่ใหม่ด้วยมันจะหายตัวตายปกติมันนอนลงไปเลย ช่างมันเถอะเลิกเบียว และ skill นี้เป็นการฟันเลียงตัวนี่ดู เหมือน skill แรกอะแค่ว่ามัน AOE กว่าแต่มัน AOE แค่ข้างหน้าเราไงข้างหลังมันไม่โดนอะ damage ที่บางคน damage ที่โดนส่วนใหญ่ก็ เนี่ยอย่างเช่นคนเนี้ย114อันนี้ก็200เหรอไม่ใช่ดิ114อ่ะ ใช่144อันนี้144 144สรุปคือ damage อันนี้144นะ ไม่เชื่อแล้วผมทำไอ้นี่ให้ดู จะรู้เรื่องไหมเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่เลือด600นี่หว่า ผมเผลอสร้างศัตรูอ่ะขอโทษนะ ก็ ขออันนี้กับไอตัวนี้แป๊บหนึ่ง จิ้ม อี ปึ้ง โชว์ skill อ้าวหายตายเลยแต่กลายเป็นฝุ่น เกก็ตัวต่อไปก็เป็น อยู่ไหนอะ อยู่ Emperor of Hell นะตัวนี้ชื่อว่า Knight of Hell Knight of God อ้าว Knight of Hell Knight นี่คือ Knight of God นะอ่านถูกเปล่าไม่รู้โม่ ก็ ติด cooldown อยู่พอดีว่าไป ตีมอนไม่น่าตีเลย cooldown จบยัง กล่องทองด้วยขอแล้วกัน ปิดเอ้ยไม่ใช่ปิดดิปิงปิงจะปิดอะไรล่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่เกลือ เก็บเลยมานี่ ต่อไปก็ เก็บไว้ตรงนี้แหละ พออัดคลิปเสร็จก็เอาไปขายมันได้คะแนนดีเอ้ยมันได้ของมันได้เงินดี ต่อไปก็ตัว Emperor of Hell อ้าวเว้ยไม่ใช่แล้ว เลือดเท่ากันนะวิธีการหาก็เท่ากันแค่ทำ quest เอ้ยวิธีการหาก็เหมือนกันนะเลือดเท่ากัน วิธีการทำ quest ก็เหมือนเดิมนะส่วน skill มันก็เท่ากันแล้วนี่มันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยแย่ ฆ่าไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน นี่มันจะโดนยากหน่อยนะ ค่อนข้างที่จะโดนยากเลยแหละ ซึ่งบอสแต่ละตัวนี่ก็เลือดเยอะนะ เราทำ quest เสร็จแล้วมันจะมีกุญแจมาให้เราอ่ะก็นั่นแหละ damage ปกติอันนี้ damage 95เอ้ย 95 หรือ 85 วะ 95 ดิ หรือวะ 95 ใช่แหละ 95 damage เยอะกว่าไอ้นักดาบตัวนั้นนะ เฮ้ย Cyberpunk damage เยอะกว่าไอ้ดาบตัวนั้นไอ้ God knight of god แต่ว่า emperor hell แรงกว่า แต่ต่อยยาก ต่อยโดนยาก อันนั้นต่อยโดนง่ายมาก ฟันโดนง่ายดิ เริ่มอันนี้แล้ว แล้วก็ Death Strike damage ถ้ารวม damage ไฟด้วยก็จะ ก็ไม่รู้ อาจจะเป็น damage สุ่มก็ได้มั้ง damage 90หรือมันไม่สุ่มวะ อันนี้ก็ damage 90 skill มันก็จะประมาณเนี้ย ต่อยพื้นแล้วมันจะมีระเบิดออกมา ทำเป็น AOE นะ แล้วผมเผลอสร้าง skill ไป <laughs> เผลอสร้างศัตรูไป2คน damage 90จริงด้วย โอ้ไม่นะทุกคน ผมสร้างศัตรูไป2คน ชี ชีชีชีมิมีข้างๆเนี่ย lag นะทุกคน ใช้ skill มัน lag ผมยังจำได้เลย ตอนนั้นมันเล่นคนเดียวยังไม่ถึงอัปเดตฮาโลวีนอ่ะ ยัง lag เลยทุกคน โอ้ยเล่นไม่ได้ร้องเลย ฟาร์มต่อไม่ได้แล้ว แล้วไหนมันอยู่ไหนอยู่นู่นไว้ไม่ใช่ จะบอกตายไปแล้วอยู่นี่ล่องหน ล่องหนไม่เป็นหรอไอเนี่ย มันได้แต่ warp อ้าวเผื่อสร้างศัตรูอีกหนึ่งคน แล้วจะไปต่อยใกล้ทำไมก็โง่จริงๆเลย โอ้ยเกียรตัดคลิปอ่ะ ไม่ใช่อะไรอ่ะ ผมตัดคลิปแล้วโอ้โห skill ต่อไปเป็นการต่อยแบบนี้นะคน เป็นการต่อยเป็นหมัดลมนะ ซึ่งข้างเดียวสุดโหดอ่ะ เฮ้ย god เลยอ่ะ โอ้ อันนี้อีกแล้วแดด มีใครจะเอาไหม ผมให้ฟรีอ่ะ ผมมีเป็นล้านแล้วเนี่ย รวยจัด มีใครเอาว่าผมให้ฟรีนะ ทุกคนเข้าเซิร์ฟผมได้นะ เซิร์ฟผมเปิดให้เพื่อนเข้า มั้ง เดี๋ยวผมไปดูเซิร์ฟผมก่อนอ่ะ คุณต้อง add ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมเก็บเอาไว้ อี ผมมีอีกหลายคริสตัลเลย อันนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยไม่ ผมไม่เอาดีกว่า ผมไม่ได้อำนวยความสะดวกอะไรขนาดนั้น มั้ง ช่างมันเถอะ เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บไว้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ดีนะ ที่ผมเก็บกล่องไปเพื่อเอาตังค์เงินไอ้นี่มองมันนี่ เออ ช่างมันเถอะเมื่อกี้ ก็ ไอ้ skill วันนี้ skill 3ก็จะเป็นการต่อยหมัดลมมาทุกคน ซึ่งระยะไกลมาก damage แรงมากด้วย แล้วก็ skill มัน cooldown เท่ากับไอ้ skill Knight of God เลยนะ Emperor of Hell นี่โหดอยู่ คือใช้ฟาร์มได้อะแต่บอสมันก็โหดเช่นกันน่ะ แต่ผมคิดว่าบอส God of Knight Knight of God มันโหดกว่า แต่มันไม่ค่อยแรงอะ skill อะแต่มันใช้เน้น combo ไง combo ได้นะคน ทุกคนไม่เชื่อก็ลองดู damage ที่ผมทำได้คือ170อะนะ ใช่เหรอวะ ใช่แหละ มั้ง หรือ200วะ270นะ ใช่270มันเกี่ยวกับความต่อเนื่องของหมัดด้วยแหละ ถ้าหมัดมันต่อเนื่องกันก็ เมื่อกี้มี200 200 damage 270อะ แต่เมื่อกี้มันมีเลือด300ผมต่อยไปแบบว่ารัวๆมันโดนไอฮิตเกินทำให้มันก็น่าจะ damage แรงอะ ไม่ใช่คนดูไอตัวนี้นะ เนี่ยเลือด450มันตายเลย <laughs> ตายไปแล้วทุกคน ผมพูดจริงนะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย โห แล้วทำไมปีกมันไม่โหลดวะ เฮ้ยทุกคน มันเป็นโกคู ทุกคนนะมันเป็นโกคู มันลอยได้โดยที่ไม่ใช่ปีกอะ เออลืมไปอันนี้มันหัน skill ไม่ได้นะทุกคน ลืมไปได้ไง แต่สุดท้ายก็โดนมันอยู่นะ สร้างศัตรูอีกแล้ว ขี้สร้างศัตรูจริงๆเอาตาย อันนี้ก็กล่องเดียวกันกับไอตัวนั้นแหละ Atomic ไคจู ไม่ใช่ล้อเล่น มันชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ Atomic Mutant มั้ง จำไม่ได้ทุกคน ผมลืมมันแล้วร้องเลย โอเค เก็บไว้ตรงนี้ เอาไว้ขายน้อง วันนี้รวยแล้วกู ไม่ใช่แล้ว แม่กว่าจะรีวิวครั้งหนึ่งกี่นาทีเนี่ย คน15 นาทีบ้าไปแล้วรอไปนานจัด ก็โหลดอีกคลิปอาจจะนานหน่อย ลงคลิปนานอ่ะ คือ ลงตอน4 โมง มั้ง ลงตอน4 โมงอ่ะ <laughs> คลิปแม่งลงอีกที <laughs> 5 ทุ่ม ไอ้ skill นี้ก็ damage มันไม่ค่อยแรงเนี่ยมั้งถ้าโดนต่อเนื่องมันแรงนะเหมือนไอ้ skill เนี้ย มันต่อยไป3หมัดคุณก็ต้องทำให้ศัตรูแม่งโดนไป3หมัด ไม่โดนครบ3หมัด damage มันก็จะไม่ถึงสุดนะ เช่นเมื่อกี้มันเลือด400ต่อยที่ตายเลย skill นี้มันใช้ยากอะทุกคน damage มันก็เลยจะน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นไอ้พวกบอสที่มันแบบว่า คือมันชอบเดินมาหาเรามันก็จะแบบสู้ง่ายอะ ก็ไอ้พวกนี้ก็ รีวิวเสร็จแล้วนะ ข้อ quest ก็ดูเองเลยแล้วกันนะผมขี้เกียจสอนพอดีว่า quest ผมเต็มอ่ะจะให้ผมรับต่อ <laughs> รับช่วงต่อ ปิวปิวปิว เอาว่าเป็นว่าผมจะรับ quest เอาไว้แล้วกันนะแต่ผมจะไม่ทำนะเอาไว้ลกๆเฉยๆให้ทุกคนดู เดี๋ยวผมไม่เอาดีเว้ย ช่างมันเถอะ skill ก็ skill ทั้งหมดก็ damage แรงอยู่นะไอตัวนี้ บาง skill มัน damage แรงกว่าอันนี้ด้วย ไอตัวอันเนี้ยอันนี้ cooldown อยู่อะ cooldown เท่าไหร่2วิ3 2วิ ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ <laughs> แล้วจะรอทำไม ร้องเลยเอาละทุกคนก็ ปิดไว้แค่นี้แหละก็ลงคลิปอาจจะนานหน่อยพอดีว่า ผมจะไปฟาร์มต่อผมจะฆ่าทุกตัวที่อยู่ที่เนี่ย พอดีมันเกะกะหน้าตาเกะกะตามากเลย เดี๋ยวผมจะอัดคลิปแล้วให้ทุกคนดูว่าผมฆ่าพวกมันยังไงล้อเล่นล้อเล่น ไม่ทำหรอกขี้เกียจ ก็ Fragment of Ohio ใครจะเอาเก่านะแต่ว่าผมไม่เอาแล้วผมมีร่าง Awaken แล้ว ใครอยากดูร่าง Awaken บอกมาเดี๋ยวผมทำเอง เดี๋ยวพวกฮาโลวีนนี่ไอ้ฟิลเดนรีเปอร์นี่ กับไอ้แวมไพร์ติคิงก็ รอหน่อยแล้วกันนะอ่านผิดขอไปด้วยเพราะผมมันไม่เก่ง ได้กี่บาท พอใช้ได้ ก่อนปิดคลิปผมขอสุ่มอันนี้มันมีอันนี้ป่าวะ เกาะหัวรู้เลยแหละผมมันบาป ชิป เฮ้ยมีว่ะ สุ่มหนังสือได้ด้วยอ่ะสุดโหดขนาดนั้นเชียว เฮ้ยทุกคน สุ่มตรงนี้แล้วมันมีโอกาสได้กุญแจไปสู้กับบอสนะ เฮ้ยสุดโหด แล้วก็มี Big Bang Remain ด้วยก็ผมต้องการมันอยู่นะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการที่สุดคือ Celestial Essence หรือไม่ก็ Ruler Essence นะ ซึ่งไออันเนี้ยแหละ Hero Sword กับไอ Demonic Crown เนี่ย ใช่เลยมันคือไอที่เอาไว้ทำเนี่ยแหละ God is Blessing แล้วก็ไอ Abyss Crystal นี่ ผมยังไม่มีนะ Crystal Zenith Crystal ผมมีแล้วแต่ว่าไอ Book of Potential นี่ มันต้องการใช้กับอันนั้นด้วยวะ หนังสือมันไม่มีนี่ อันนี้มันหนังสือที่เป็น quest ของอันเนี้ยแต่ผมไม่แคร์ ผมไม่สุ่ม แล้วจะมาดูทำไม เอาไว้ดูเฉย ผมจะมาสุ่มอันนี้นะ ไออันเนี้ยแหละ ก็ผมมีไอเนี่ย เต็มเลย ระดับ rare ก็ขี้ๆทั้งนั้นเลย เห็นแล้วมันขี้แตก เอาละสุ่มโชว์เลย สุ่มโชว์เด้ สนอ สุ่ม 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 เงินหมดยัง กดรัวเกิน อ้าว มันไม่ให้กดรัว ร้องเลย โอ้ย ระดับ uncommon อ่ะ โอ้ย ระดับ uncommon อีกแล้ว โอ้ย ค่อนข้างจะเกลือทุกคน พอดีว่าระดับ rare มันไม่ค่อยได้เลย เกลือเกิน มีการเพิ่มระดับไหมเนี่ย เอาล่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ จบจริงๆนะทุกคน บาย โอ้โห เอาให้ครบ 20 นาที